สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะพาแนะนำถนนบายพาสจังหวัดมหาสารคามนะครับ ทางเลี่ยงเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ทางเลี่ยงเมืองนะครับไม่ใช่ทางรอบเมืองนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ ทาง ครึ่งวงกลมนะครับเป็นถนนบายพาสครึ่งวงกลมนะครับไม่รอบเมืองนะครับ ใช้ทางหลวงหมายเลข291นะครับคือทาง บายพาสมหาสารคามนะครับเรามาจากทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มานับดูซิว่าจะมีกี่แยกนะครับสุดสาย บายพาสนะครับ แยกที่1นะครับในแยกที่1ก็คือแยกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น3แยกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตรงเข้าไปก็จะเป็นจังหวัดมหาสารคามนะครับห่าง 2-3 กิโลเนี่ยครับเราเข้าไปด้านซ้ายนะครับเริ่มแยกที่1นะครับ ทางหลวงหมายเลข291หรือว่า ทางบายพาสมหาสารคามนั่นแหละครับทางหลวงหมายเลข291ทางเลี่ยงเมืองมหาสารคามนะครับ แล้วก็จะ ไปดูนะครับว่าทาง บายพาสมหาสารคามจะไปเจอแยกไหนบ้างนะครับ ก็ บางช่วงก็ตัดออกนะครับตัดออกเพื่อรักษาเวลาไม่ให้มากเกินไปนะครับ เราก็จะไป โฟกัสที่แยกไปแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอนะครับ ผ่านแยกที่1มาแล้วนะครับแยกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เริ่มแยกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเราก็เดินทางมานะครับ บรรยากาศก็ยังเห็นนะครับ อากาศดีนะครับแถวภาคอีสานนะครับเป็นอากาศที่ดีนะครับรถก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ทางเลี่ยงเมืองนะครับ ก็ยัง บ้านช่องศูนย์ธุรกิจต่างๆก็ยังไม่ ออกมาเท่าไหร่นะครับยังอยู่นอกเมืองนะครับ สักหน่อยบรรยากาศแบบนี้ก็คงไม่มีอีกแล้วนะครับคงจะมีบ้านมีตึกแล้วนะครับ นานเข้านะครับคนก็จะขยับขยายมานะครับ เนี่ยครับศูนย์ราชการจังหวัดมหาสารคาม แยกซ้ายมือนะครับตรงนี้ที่ตำบลหนองแวงนะครับตำบลแวงนางนะครับโทษนะครับตำบลแวงนาง นะครับ แยกไปด้านซ้ายนะครับแยกที่2นะครับก็คือแยกทางไปอำเภอวาปีนะครับ เป็นแยกศูนย์ราชการนะครับตำบลแวงนาง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม แยกด้านซ้ายนะครับไปทางอำเภอวาปีนะครับ เป็นแยกที่2นะครับนับได้แยกที่2ที่เราเข้ามานะครับ ไปวาปีนะครับเป็นแยกที่2นะครับ เป็นแยกของศูนย์ราชการแห่งใหม่ของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นองค์การโทรศัพท์นะครับ ที่เห็นนะครับแล้วก็เดินทางผ่านไปนะครับ มุ่งหน้าไป อีกแยกนะครับแยกข้างหน้าก็จะเป็นแยกอำเภอบรบือนะครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่ถึงนะครับ แถวนี้ก็จะขายต้นไม้นะครับเป็นตลาดขายต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลนะครับเป็นพันไม้ต่างๆด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าแถวนี้ก็ มีร้านอาหารร้านกับข้าวนิดนึงนะครับ ร้านกกยางนะครับเขาเรียกว่าร้านกกยางก็มีต้นยางนะครับ ต้นยางใหญ่นะครับต้นยางป่านะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ผ่านมานะครับ ก็จะมีห้างร้านต่างๆนะครับแถวทางหลวง บายพาสนะครับทางหลวงหมายเลข291นะครับ บายพาสจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นครึ่งวงกลมนะครับ ไม่รอบเมืองนะครับ ก็จะมี ร้านค้าร้านขายนะครับมีต้นยางนะครับ ก็จะถึงสี่แยกแล้วนะครับ ก็สังเกตเห็นปูนซีเมนต์นะครับเขามาทำถนนนะครับแถวสี่แยกเดี๋ยวนี้นะครับ แยกที่3นะครับก็คือแยกทางไปอำเภอบรบือนะครับ บรบือบ้านไผ่เมืองพล โคราช กรุงเทพนั่นแหละครับถนนแยกตรงนี้นะครับแยกซ้ายนะครับ แยกอำเภอบรบือนะครับ แยกที่3นะครับ แล้วก็จะ ติดไฟแดงแยกบรบือนะครับแยกถนนแจ้งสนิทนะครับ ซ้ายมือก็ไปถึงกรุงเทพนั่นแหละครับ บรบือบ้านไผ่เมืองพลอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้ามแยกไปนะครับแยกที่3คือแยกอำเภอบรบือนะครับ แล้วก็ผ่านแยกอำเภอบรบือนะครับ ข้ามถนน แยกบรบือมาแล้วนะครับ ก็มุ่งหน้าไป แยกต่อไปนะครับก็จะเป็นแยกโกสุมพิสัยนะครับแยกไปอำเภอโกสุมพิสัยนะครับข้างหน้านะครับ ก็มาตามทางบายพาสนะครับ แถวนี้ก็เป็นถนน หมายเลข291เหมือนเดิมนะครับถนนบายพาสมีชื่อเป็น ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข291นะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็จะมี ร้านจำหน่ายต่างๆแล้วนะครับร้านจำหน่ายรถยนต์ต่างๆก็ออกมานะครับอยู่แถวนี้ก็จะเป็น ตำบลแก่งเลิงจานนะครับด้านซ้ายมือก็จะคือ แก่งเลิงจานจังหวัดมหาสารคามนะครับสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นสวนสาธารณะนะครับ ตำบลแก่งเลิงจานนะครับแถวนี้นะครับซ้ายเข้าไปนะครับเป็น ที่เข้าไป เนี่ยครับ ไปแก่งเลิงจานนะครับสวนสาธารณะแก่งเลิงจานนะครับสถานที่พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายนะครับ เป็นที่ แลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็จะมี บริเวณนี้ก็จะมี โรงสีข้าวนะครับโรงสีข้าวนะครับโรงสีขนาดใหญ่นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับตำบลแก่งเลิงจานจังหวัดมหาสารคามนะครับ ร้านค้าห้างร้านศูนย์ธุรกิจต่างๆก็กำลังขยับขยายออกมาตามบายพาสนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมี โรงงานนะครับโรงงานอยู่แถวนี้ ศูนย์มีชัยพวกนี้นะครับก็จะออกมาก็จะอยู่แถวนี้นะครับ ผ่านมาเมื่อกี้นะครับศูนย์มีชัยนะครับเป็นโรงงานนะครับ ก็จะมีร้านจำหน่ายรถยนต์นะครับ หลายอย่างนะครับอยู่ถนนเส้นนี้นะครับ ทางบายพาสบริเวณนี้นะครับตำบลแก่งเลิงจาน นะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ทางหลวงหมายเลข291นะครับ บรรยากาศแถว แก่งเลิงจานนะครับ ตำบลแก่งเลิงจานนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปอีกนะครับก็จะไป ถึงสี่แยกโกสุมนะสี่แยกอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ จะไปถึงสี่แยกโกสุมพิสัยก็จะมีเนี่ยครับร้านอาหารเรือนทองนะครับซ้ายมือนะครับ ข้ามสะพานไปนะครับตรงนี้ก็ เนี่ยครับทางเข้าร้านอาหารนะครับ ตรงไปนะครับตรงไปก็จะไปเจอ อีกสี่แยกก็เป็นสี่แยกโกสุมพิสัยนะครับทางไปอำเภอโกสุมพิสัย โกสุมพิสัยขอนแก่นนะครับไปแยกนี้นะครับข้างหน้านะครับ เนี่ยครับบรรยากาศนะครับ ก็ยังเป็นถนนสี่เลนนะครับสี่เลนนะครับทางบายพาสนะครับถนนเลี่ยงเมือง ของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ขวามือก็จะเป็นตึกของ ราชภัฏนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นซ้ายมือก็จะไปโกสุมพิสัยนะครับแยกโกสุมพิสัยนะครับ แยกตลาดเกษตรนะครับ ถ้าขวามือก็จะไป วิทยาลัยพละ มหาวิทยาลัยราชภัฏเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับมมส.นะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ขวามือนะครับเลี้ยวขวานะครับ จะไปโกสุมพิสัยขอนแก่นก็ซ้ายนะครับตรงนี้ก็คือแยกที่4นะครับ แยกไปอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ถ้าจะเข้าเมืองก็ขวามือนะครับ ไปถึงมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับไปถึงเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับเข้าเมืองครับ เราก็ตรงไปนะครับตรงไปข้างหน้าอีกนะครับตามทางหลวงหมายเลข291ทางบายพาสนะครับถนนเลี่ยงเมือง จังหวัด มหาสารคามนะครับจังหวัดมหาสารคาม บายพาสมหาสารคามแถวนี้ก็ตำบลเกิ้งแล้วนะครับตำบลเกิ้ง บ้านทุ่งนาเรานะครับนั่นนะครับ เราก็โค้งมานะครับตัดส่วนโค้งออกไปนะครับเมื่อตะกี้นะครับ เริ่มจากโค้งเข้ามาเป็นแยกสุดท้ายก็คือแยกไปอำเภอกันทละนะครับไปกันทรวิชัย ไปอำเภอยางตลาดไปจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าจะไปถึง อำเภอยางตลาดก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายไป ตามทางหลวงหมายเลข12ไปจังหวัดขอนแก่นนะครับเนี่ยครับ หรือไปอำเภอกันทรวิชัยนะครับซ้ายมือข้ามชีไปก็จะเป็น บ้านท่าขอนยาง เป็นที่ตั้งมหาวิทยาลัยมหาสารคาม แห่งใหม่นะครับเนี่ยครับทาง แยกสุดท้ายนะครับคือแยกไปอำเภอกันทรวิชัยนะครับ แยกไปมอใหม่นะครับ มอใหม่จากแยกนี้ก็ประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงมอใหม่มหาวิทยาลัยมหาสารคามแห่งใหม่นะครับ ก็จะไปตาม บายพาสเส้นนี้นะครับซ้ายมือก็จะไป แยกกันทรวิชัยนะครับแยกไปกาฬสินธุ์นะครับตรงนี้นะครับ แยกที่5นะครับ เป็นแยกอำเภอกันทรวิชัยนะครับเนี่ยครับ